สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ ทำเป็นคลิป บทพิธีกรช่วงวางดอกไม้จันทร์นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จะ เป็นบทพิธีกร ก่อนที่จะเข้าสู่ พิธีฌาปนกิจศพหรือพิธีพระราชทานเพลิงศพก็ต้องขอขอบคุณนะครับหนังสือเล่มนี้นะฮะสูตรสำเร็จบทพูดและคำอวยพร ซึ่งเป็นตัวอย่างของการฝึกบทพิธีกรเป็นอย่างดี กระผมก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นที่นำเอาความรู้ที่เกิดจากหนังสือเล่มนี้ครับแล้วก็นำมาถ่ายทอดนำมาใช้ประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ของงานพิธีงานศพต่างๆ จนเป็นที่ประจักษ์ได้เห็นแล้วนะครับและวันนี้ผมจะได้นำเอาเนื้อหา สูตรสำเร็จบทพูด ซึ่งเป็นบทก่อนที่จะประกอบพิธีฌาปนกิจศพหรือพระราชทานเพลิงศพมาเป็นตัวอย่างบทพิธีกรให้กับสมาชิกที่สนใจเกี่ยวกับงานพิธีกรพิธีงานศพได้ทราบครับ ขออนุญาตเจ้าของหนังสือเล่มนี้ครับ เรียนประธานในพิธี และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมภูวดลภูภัทรโยธินหัวหน้างานอาวุโส ส่งเสริมจริยธรรมองค์กรกลุ่มบริษัท King Power ได้รับมอบหมายจากเจ้าภาพให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นศาสนพิธีกรดำเนินพิธีการเป็นลำดับไป จึงขออนุญาตณโอกาสนี้ครับ หนึ่งร่างในโลงศพนอนสงบละสังขาร ตั้งบนจิตกาธานเคยอยู่บ้านอยู่เรือนมา เคยมีซึ่งชีวิตทำพูดคิดแสวงหา หยุดแล้วหยุดเวลาณบนเมนบุญเป็นไป ญาติมิตรอธิษฐานสู่วิมานฟ้าอาศัย ด้วยรักและอาลัยพบภูมิใหม่ ที่ไปดี นั่นก็เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับของการที่จะนำเข้าสู่พิธีฌาปนกิจศพหรือว่าพิธีพระราชทานเพลิงศพซึ่งก็ได้นำถอดเอาเนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้แบบทั้งหมดเลยนะครับทั้งชื่อของ ท่านผู้เป็นเจ้าของหนังสือก็คือท่านภูวดลภูภัทรโยธินนะครับ จากประวัติของเจ้าของหนังสือเล่มนี้เนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดนะครับของบทพิธีกรต่างๆอีกหลายบทเลยทีเดียวนะก็ได้นำมาเบื้องต้นสำหรับท่านที่สนใจในคลิปที่แล้วเนี่ยลงไปแล้วบอกว่าสั่งซื้อได้ที่ไหน ซี เอ็ด นะครับหรือว่า บี ทู เอส หรือที่ห้างใหญ่ๆหรือว่าสั่งทางออนไลน์ได้นะครับผมเพียงแค่ นำมาเห็นว่าเป็นหนังสือที่มีคุณค่ามาก จึงนำมาขยายความต่อไปแล้วก็เป็นบทเรียนสำหรับท่านที่จะเป็นพิธีกรในงานพิธีการศพต่อไปครับ